RX4x4 นะครับ เบอร์ 5
38โน้ต ช่างบ้าลูกค้าเถื่อนเตรียมตัวครับ
4ประตูของ RX4
ดูรายการดีดูรายการดี
ของพี่จำรัด
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ปัญหาแบบนี้ครับ ยังไงเอ่ยโอ้ยบอลตั้งตั้งไปแล้ว บอลตั้งตั้งไหลๆไปแล้ว สีเบอร์ครับตอนนี้ หมายเลข83ครับสำหรับ RX4x4 เจอกับนัทวัฒน์ครับหนองปือ RX4x4 นี่ครับสีแดงเลยครับหนองปือนี่ทางสีปลอมทอง นะครับ ก็ติดตามนะครับในเพจของ Off road Thailand ได้ในเพจของ NT เจริญยนต์ได้นะครับเพราะว่าเนตรสะพานนนท์ นะครับจะเปิดตัวนะครับทีมแข่งของเนตรสะพานนนท์นะครับแล้วก็พันธมิตรนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมในเพจของ NT เจริญยนต์และในเพจของ Off road thailand ด้วยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหหนองปือไปก่อนแล้วนะครับโอ้โหหนองปือหนองปือหนองปือ หนองปือนี่โอ้ยตัวตึงกระดิ่งแมวตัวตึงกระดิ่งแมวจริงๆครับหนองปือ ลงมากดเวลาครับ ลงมากดเวลาครับหนองปือ ตัวตึงกระดิ่งแมวจริงๆ
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
RS ครับแม่ ตัวตึงกระดิ่งแมวจริงๆครับเอาสลับซ้ายขวา
ยอด
สลับซ้ายสลับขวากันบ้างนะครับเปลี่ยนข้างกันบ้างนะครับหมายเลข138ครับโน้ตครับ ช่างบ้าลูกค้าเถื่อน